ก็สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำครับ การดูปีผลิตและ การดูหน้ายางครับเขาดูกันยังไงครับเขามีตัวเลขครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดูกันแบบง่ายๆครับผม เพื่อนเพื่อนคนใดยังไม่ไม่ทราบครับว่า ตัวเลขแต่ละตัวเลข บ่งบอก ยังไงบ้างครับ เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมอ๋อก่อนอื่นที่จะเริ่มครับ อย่าลืมกด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องค้นหามาฝากด้วยครับผม ผมยินดี นำสาระดีๆมาให้ ทุกคนและเพื่อนๆได้ มาดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ตัวแรกตัวเลขแรกนะครับหนึ่งแปดห้าครับ หมายความว่า เป็นความกว้างของหน้ายางครับ จะมีหลายลักษณะครับความกว้างครับแล้วแต่ ทุกคน ไปเลือกดูครับความกว้างความความหนาครับการใช้งานนะครับ เลขต่อไปนะครับ หกห้านะครับหมายถึง ความหนาของยางครับ ความหนาหรือความนิ่มความอ่อนของยางครับ แล้วแต่ชนิดของยางนะครับที่ เพื่อนๆจะเลือกซื้อครับ ตัวเลขตัว อาร์ หมายถึงชนิด ของยางแต่ละชนิดครับ ว่าชนิดนี้เกรด เป็นยังไงนะครับ เกรด A เกรด B ครับมีให้เลือกนะครับ แล้วก็เลขสิบสี่ครับ เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงล้อครับ ความกว้างครับนี่ครับ ความกว้างของวงล้อนะครับ เลื่อน หมายเลข แปดสิบหก หมายถึง การรับหนักของล้อตัวนี้ครับ รับหนักได้ประมาณเท่าไหร่ครับแปดสิบหกก็รับประมาณได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลถึงสามร้อยกิโลครับ บางรุ่นก็รับหนักได้ประมาณห้า ร้อยกิโลครับ ตัว H นี่ก็คือ เป็น H นี่เป็นคือ ความถ่วงความยืดหยุ่นของยางครับ ครับทีนี้เราก็มาดูครับ ดูกันครับ เลขที่ผลิตยางครับ วันเดือนปีที่ผลิตครับ นี่ครับตัวเลขครับ สาม เค ห้า อาร์ ครับ อันนี้คือเลขประจำตัวของยางครับ สามสิบแปด นี่หมายถึงปีครับ แล้วก็ผลิตเดือนเท่าไหร่ครับ สมมติว่า หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนครับ เราก็นับไปอีกครับ สามสิบแปด เดือนครับ แล้วก็เดือนนั้นเป็นเดือนที่ผลิต แล้วก็เลขหนึ่งหนึ่งนี่คือ เลขปีผลิตครับ นี่ก็คือผลิตเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับครับนี่ครับผมเข้าใจง่ายครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องผม แล้วก็อย่าลืม Subscribe หรือว่าคอมเมนต์อะไรครับที่ผมผิดพลาดมาก็ขอให้เพื่อน พิมพ์มาได้ครับ พิมพ์อย่างสุภาพนะครับเพื่อนๆยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับ คลิปหน้าถ้ามีคลิปดีๆที่มีประโยชน์ ผมก็จะเอามาเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนครับที่ยังไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ารู้ หรือว่ามีข้อผิดพลาดยังไงครับ ก็เสนอแนะมาได้ครับเพื่อนๆไม่ว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ